โครงการพฤกษาวิลล์รังสิตคลองเปรม ทาวน์โฮม 2 ชั้นย่านรังสิต ตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองเปรมประชากร ห่างจากถนนรังสิตปทุมเพียง 2.5 กิโลเมตร เดินทางสะดวกใกล้ตลาดรังสิตและโลตัสรังสิต ราคาเริ่มต้นเพียง 2 ล้านบาท สำหรับการเดินทางมาโครงการสามารถเลือกใช้ได้หลายเส้นทาง จะมาจากถนนพหลโยธิน หรือทางด่วนบางพูน โดยถ้ามาจากถนนพหลโยธิน ก็เข้าถนนรังสิตปทุม จากนั้นก็ขับรถมาฝั่งขาเข้า ขับมาไม่ไกล จะเห็นถนนเลียบคลองเปรมประชากร หรือที่คนย่านนี้คุ้นเคยในชื่อของซอยสตูดิโอเวิร์กพอยต์แล้วเลี้ยวเข้าเส้นนี้มา โครงการจะตั้งอยู่ทางซ้ายมือ หรือถ้าลงจากทางด่วนบางพูน วิ่งมาตามถนนรังสิตปทุม มุ่งหน้ารังสิตประมาณ 4 กิโลเมตร เจอป้ายสตูดิโอเวิร์กพอยต์เลี้ยวซ้าย วิ่งตรงเข้าไปอีก 2.5 กิโลเมตร ก็ถึงโครงการ ส่วนความเจริญในย่านนี้ นอกจากมีมหาวิทยาลัยดังหลายแห่งแล้ว ยังมีฟิวเจอร์ซิตี้ที่พัฒนามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเดิม ให้มีความทันสมัยมากขึ้น เป็นศูนย์การค้าแห่งใหม่ ที่มีพร้อมทุกสิ่งสำหรับชีวิตสมัยใหม่ ส่วนในอนาคตจะมีเซ็นทรัลรังสิต รวมทั้งสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงรังสิต ซึ่งอยู่หลังตลาดรังสิตไม่ไกลจากโครงการ โครงการพฤกษาวิลล์รังสิตคลองเปรม เป็นโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้น หน้ากว้าง 5.7 เมตร พัฒนาบนที่ดิน 13 ไร่กว่า มีจำนวนยูนิต 144 ยูนิต โดยจำนวนยูนิตที่ไม่มาก รวมถึงการออกแบบผังโครงการให้มีถนนซอยเพียงด้านเดียว ทำให้ทาวน์โฮมในโครงการมีความเป็นส่วนตัวสูง โครงการได้รับการออกแบบในสไตล์ Modern Contemporary ถือเป็นสไตล์ใหม่ล่าสุดของบ้านแบรนด์พฤกษาวิลล์ด้วยสไตล์นี้จึงเน้นความโปร่งโล่ง ด้วยช่องแสงกระจกขนาดใหญ่ และเส้นสายสีสันที่ทันสมัยแบบโมเดิร์น ในส่วนของตัวทาวน์โฮม โครงการยังมี value added function ด้วยการเพิ่มความสูงของผนังกั้นระหว่างบ้าน ตอกเสาเข็ม พื้นซักล้างด้านหลัง และขยายระยะห่างของตัวบ้านกับรั้วเป็น 2.45 เมตร เพื่อรองรับการต่อเติมภายหลังได้อีกด้วย โครงการมีพื้นที่สีเขียวที่รายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ เพื่อความใกล้ชิดธรรมชาติ ในบรรยากาศใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ของผู้พักอาศัย สำหรับสวนสาธารณะส่วนกลาง จัดให้อยู่ในโซนด้านหน้าของโครงการ โดยออกแบบเป็นสวนร่มรื่นด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่พิเศษสไตล์รีสอร์ท จากด้านหน้าโครงการจะมีซุ้มประตูใหญ่หรูหราแบบมาตรฐานบ้านเดี่ยว มั่นใจกับประตูล็อก 2 ชั้น ควบคุมการเข้าออกด้วย Auto Access Card ดูแลความปลอดภัยด้วยกล้อง CCTV ภายในโครงการ และรปภ.ดูแลตรวจตราตลอด 24 ชั่วโมง โครงการมีทาวน์โฮม 2 แบบคือ Glory พื้นที่ใช้สอย 95 ตารางเมตร หน้ากว้าง 5.7 เมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 1 คัน ที่ดินเริ่มต้น 18.7 ตารางวา และแบบ Shine พื้นที่ใช้สอย 110 ตารางเมตร หน้ากว้าง 5.7 เมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 1 คัน ที่ดินเริ่มต้น 19.8 ตารางวา บ้านทั้งสองแบบจะมีฟังก์ชันเหมือนกัน โดยแบบ Shine ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอย 110 ตารางเมตร จะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยส่วนของครัวในชั้นล่าง และห้องนอน 2 และ 3 ในชั้นบนที่อิ่มกว่า เมื่อเข้ามาชั้นหนึ่งของบ้าน จะโปร่งโล่งด้วยช่องแสงขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และยังออกแบบให้มีครัวขนาดใหญ่ใช้งานได้จริง ส่วนชั้น 2 เมื่อขึ้นมา จะพบห้องนอนแบบ Suite Master Bedroom ครบประโยชน์ใช้สอย เชื่อม Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว พร้อมห้องนอน 2 และห้องนอน 3 ที่มีพื้นที่พอเหมาะสำหรับสมาชิกในครอบครัว โครงการขายทาวน์โฮมโซนติดถนนเมนด้านหน้าสวนสาธารณะ ในราคาพิเศษ เพียง 1,900,000 บาท โดยมีรายการส่งเสริมการขายเพิ่มเติมอีก 4 รายการ สนใจสอบถามรายละเอียดโทร 1739 หรือที่เว็บไซต์พฤกษาวิว.พฤกษา .com โทร 1739 โดยพฤกษา Real Estate